ก็น้องมองแผลที่ใบหน้าแต่หน้าน้องอยากรู้ ใครเป็นผู้ต่อยหน้าบ่าว พี่จะมาจากใด ตอนนี้บอกน้องพี่หน้ามาได้ไหม บุคคลที่ทำร้ายแต่หน้าเป็นผู้ใด ใครต่อยพี่ครับ ผมถามว่าใครต่อยพี่เท่ง ทำไมที่ปากพี่เท่งมีแผล เย้ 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 อุ้ย ด่าแม่ไร เปรต อย่ามาแหลงมามาก นี่ผมถามพี่ดีๆ ทำไมที่พี่พูดแบบนี้อะ เปรต เปรต เราแหลงดีๆ ว่าน้องดมเออไปกินข้าว ข้าวไหนวะ ใครพูดอะครับ พี่พูด มันหรืออะไร นู่นเด็ดหน้าดำมันยานุ่มก็แล้วอะ กูเคยมาแต่ไหน เคยใส่มึงมาแต่ไหนอะ หยุดไอ้โต้ หยุด มึงไม่ต้องแหลง วันเวลากูมาท้าน้องดม หมดรู้ไม่รู้ไปไหนนะ โอ้โห พี่เท่ง เราไม่ได้จากกันไปเลย เรานั่งดื่มอยู่ที่ตรงนี้อะ เห็นกูแหลงว่าไปกินข้าวบ้านน้องเพ็ญนภา มึงว่าเพ็ญนภาไหน ผมสาบานก็ได้พี่ พี่เท่งยังไม่ได้มาพบผมเลย ใครต่อยกูอะ ฮะ ใครที่ต่อยกู กูแหลงว่าไปกินข้าว มึงว่าเพ็ญนภาไหนล่ะ มึงต่อยกู พี่เท่ง พี่เท่งจำคนผิด มึงกูบ้าแล้วหรือกูจำไม่ผิด กูขาดหุ้น กูลืมหมดแล้ว กูจำไม่ได้เลยสักสิ่งแล้วนี่ ของกูบ้านี่ ตั้งที่บ้าท่านนั่นแหละ อ๋อ นี่แสดงพี่เท่งคิดว่าผมต่อยพี่เท่งเหรอ กูคิดตรงนี้ปากแหก กูคิดว่าแหกแล้ว เนี่ยกูคิดว่าปากแหกแปลกแล้ว พี่เท่งครับ ผมสาบานก็ได้ ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เท่งเลย พี่เท่งพี่ของผม ผมไม่ทำหรอกครับ ไม่เคยทำหรอก หยุดตะเล่นนะเกิน ไปละบ้านน้องเพ็ญนภาก็ตามไปปลาไม่รู้พบไม่พบ โน่นใช่โน่นโน่น เมาซะวะ มันว่าลมทำมาท้องว่างวะ กินกันเท่าใดอะ สี่ขวด อ๋อ กี่คนน่ะ เท่าแต่มันนั่นแหละ เอาเลย มึงไม่เมา กูกินเรียนเมาใส่อะ มาก็ย่อก็ไม่กินเรียนกวนกับบูตกเลย กูไม่ปลี กูวิ่งไปซื้อเหรียญพันมันไว้นะ ก็ไอ้เบียร์ น้องดม 6 โล อ๋อ หมอนทองกัน 6 โล มึงนึกแลกี่ยุ่ม เท่ยุ่ม เจ็ดแหนมยุ่มยุ่ม เท่าลูกหมูตัว 700 อ่ะ เอาเลยเล่า ชาบได้แรงออก เหรียญพันกูกินแล้ว จำดาพันกูกินแล้ว นี่กูสงสัยก๋วยเตี๋ยวพันนี่รวมพันเบื่อ โอ้มาแต่ได้หลายตัวตุกเดียวพันที่ตัวมันยัง มาบาปแต่มันยังกูว่าเส้นเส้นแต่ใส่พันส่งสีนะ ลูกชิ้นเต่าน้อยแต่ลูกเปล่า แล้วกินปลือ กินปลือกัน กินเพอเพอไปนี่ หมดตีกันเลยหลายปะ ปักแหน่ไอ้กูแหละ ถ้านั้นพี่เท่งครับผมจะกลับไปบ้านหาน้องเพนดีฝ่า กลับไปใช้หรอ เดี๋ยวบูอยู่พระนี้ ผมคิดถึงเพนน่ะคิดถึงมันทำไมเลย นู้นมันตามมารู้มันผลน้อยไหมเนาะ โทครับ จัดการพาพี่หนูนุ้ยไปด้วยผม กลับบ้านแล้วไปบ้านไป ก็มึงพาไอ้หนูนุ้ยไปกันนะหนูนุ้ยเมาตังอยู่แล้ว แล้วก็ชูชวนกำกินเขาให้กระชูและผ้ากูไม่ได้เปลี่ยน กูจะแบกคนเมากูมาบากูแบกคนเมากูเส้นแบกจำดาที่ว่าลุย ไอ้โต้ก็ไปแล้วนะ ยังกูนั่งอยู่กับคนเมากันเนี่ยเดือดร้อน ไอ้ดูด้วย ยกขึ้น ที่กูจะผ่าผ้าเปรียบรองใหญ่ ที่ ไอ้เจ๊คือมึงก็ใช่ป่ะ รวยได้เลยหลังนะ แต่แม่เป็นนอนนู่นขี้ม้าอยู่เนาะ ยกขึ้นมา เจ๊ผู้ใหญ่จะคู่กูว่าป้ากูไม่พอใจจะเพื่อจะไปนี่ไปออก กูจับตายโอ่งเลยกันนั้น ไอ้เจ๊กูที่มึงก็ใหญ่กูว่าก้าวเฉย ที่มึงก็อยากกูคือน่าเจ้าไปเจ๊กู รวยเลย ไอ้เจ๊ไป ไอ้นั่นก็พอเมาแล้วต้องแยกให้รู้ปากมินั่นก็มาถึงรู้มูพอกูจับปากหัก มึงไม่พอใจกูจะอยากเลี้ยวไป พอใจกัน มึงไม่พอใจกู กำยามนักเรกแล้ว ที่กูจะเพื่ออะไร เหยียดที่แมวอ๋ออย่าด่าแล้ว มันใจคือจะกูอย่าไปเลยที่กูน่ะเจ้าน่ะเจ้าน้อยแม่มึงอ่ะ มึงรู้จักไหมอ๋อ นั่นเรากันแล้ว มึง พากูจะไปไหน กูขี้คลาดที่แบกคนเมาเหรอ ข้ามึงไงบนนู้นปาดรุ่นมากู ใช้การเดิน ใช้แต่การเดินเวียนหัว เอ้ยลมนี่เองไม่ใช่เมา เออลม กินเข้าไปเท่าใดอ่ะ ไอ้แม่เอ้ยชื่อกวดนี่ เออได้เลยแล้วกูไปฟังเลย แม่เพื่อนไม่คบกับเรา ไอ้ที่กูจะเกิดเพื่อนไปจากว่าจะไม่ดีวะ มาถึงหน้าบ้านอยากจากกัน น้องเป็นเนื้อว่าพี่มาแล้ว ว่าน้องแก้วให้น่ารักน้องเป็นหน้านางไปอยู่พระใด เพ็ญนภาพี่กลับมาแล้วน้อง น้องเพน เพนช้าเปิดประตูให้พี่หน่อยเถอะน้อง ปิดตู้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืม เพ็ญนภา เพน เพนเออ อุบาท เพ็ญนภาช้าพี่กลับมาแล้วน้องเปิดประตูให้พี่หน่อย เพน หุงข้าวแล้วเออ เอา มาตามเรื่องหุงข้าว อ๋อเดี๋ยวกินเปรตเลยก็ไม่หุงข้าวอะ เพนที่น้ำจุ่มกลับเลย ต้มจุ่มหม้อเอ้ย ทำไมปลีกรวยเลยป่านนี้ เลยต้มจุ่มใส่ปลีกรวยต้มจุ่มกุ้งกุลาดำนู้น อ๋อใช่ปลีเนาะ อ๋อให้มาแล้ว กันเพื่อนไม่แบกกูให้อยู่เลยกู เพ็ญนภาพี่กลับมาแล้วน้องเปิดประตูให้พี่หน่อย ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยเอ้ย พี่เท่งไปบอกให้เพ็ญนภาก็เปิดประตูหน่อยสิพี่ เรื่องอะไรไปห้องเพื่อนไปห้องผมไปดีวะ ปุ้มปุ้ย ปุ้ยเอ้ย กัดก็ไม่ลงเหยียดแม่มอดน้ำก็จะว่าพ่อกู กัดก็ไม่ได้ลงนกเขาก็ไม่ปลดวายบ้าแล้วกันนี่เปื่อนลักจะว่าพรื้ นกเขานี่ละก็อยากไปที่ปลีกุก เลือด นั่งนัดนายมาแต่กล่องเรียน ปุ้ยเอ้ย ผมปุ้ย ใครอะคะอ่ะใครเล่าอ่ะ คนนอกใครมามั่วเรา จะถามว่าใครนี่ กูนี่ แต่ธุระไรป่านนี้อะกะใต้ธุระคอยต่อเช้าด้วยอ๋อแล้วกูนอนเลย อ๋อนอนนักเรื่องต้นนั่นแหละใช่มันจะเพื่อนกันเพื่อนก็แล้ว กูนี่ กูแน่กันแต่กูนี่กูเนียน กูเทงพัวมันนี่ตายห้องเลยนี่พี่เทงจะนอนกอดอยู่นี่อ่ะแล้ว น้องไหนถึงเลยเราเคยอยู่นี่ น้อง ทำไมพี่เทงแล้วผมเคย นั่นเป็นเรื่องจะป่าได้แล้วล่ะ มึงกายเทงกันพี่เทงก็คือพี่เทงนะครับทำไมพี่เทง เฮ้ยผมพูดว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไงก็พี่เทงนั่นแหละมาใช่ไหมเจ้าว่าไอ้เทงอยู่ในห้อง มันว่าไอ้เทงมันนอนกอดที่จัดไปแล้วกูเคยอยู่ในที่กันแล้ว
คนเมาเลย อาจารย์ก็แรงอะไรจะแรงอยู่แรงตัวอันมั่งใหญ่บานหลวง รู้มากตัวเองเล่นไม่เป็นสักตัวนะ
แล้ว เดี๋ยวใจมันว่าไอ้เทงอยู่ในห้องอย่างนี้พี่เทงยืนอยู่เนี่ยแต่ถ้าผมไม่ใช่ผมเรียบร้อยแล้วกันนะ มึงไม่ใช่มึงเลยมึงมันนี่เป็นใครกันมาแล้ว เดือดร้อนใหญ่แล้วกัน ทำเพื่อนี่มาดูไหม อาจารย์ มาช่วยแลกเดียวที
อาจารย์แน่เลย
อาจารย์เด้อ เสียตาแล้วเว้ย เมียไม่เข้าบ้านแล้ว พี่เท่งก็คือพี่เท่งพี่เท่งไปถามก็ดูเลยว่าทำไมที่พี่พุ่มพุ้ยพูดแบบนั้นน่ะ พูดตัวเดินกูตามเลย เบอร์ทูที่กูนี่แหละ น้องตุ้มบอกเลยว่ากู จะถามว่ากูไหนอะ กูไหนกูไหนกับกูเทงกูเทงแต่พี่เทงจะนอนกอดอยู่นี่กันนี่จะนอนกอดอยู่นี่อย่าตีแม่กอดด้วยนี่กูโยกลานออกนี่ พี่เทงการปืนอยู่ใต้หม้อนะครับเบลอๆยิงเลยอย่าไปยิงกูยิงกู เบอร์ตู้แรกที่ใครอยู่ไหนล่ะ เจ้าเชื่อกดใจโยใครอ่ะอ๋อพัวจะเลยแม่พัวได้กี่พัวอะไรเปิดตู้มาเปิดมาไม่เปิดมึงไม่เปิดอย่าแม่ไม่เปิดเลย เราตั้งเรื่องไว้เจ็ดนายจะมาเอากี่ที อะไรตั้งที่นี่กูลักมาแต่ข้าวเชงนู่นเปิด มึงเปิดไหมอ่ะจะไม่เปิดอย่าไม่เปิดกูปังตู้ ทำไมพี่เท่ง สู้ตั้มกูแบบนี้กูตายหน่อยเลยกูไม่รอด เอาแล้วทำไมเลยครับ รำเจอไอ้เท่งยิงเหรอวะ นี่ใครยิงเลยครับไอ้เท่งเลยเอา แล้วเท่งไหนที่พี่เท่งยืนอยู่นะมาโรไม่แต่ปุ่มปุยว่ายิงตะกาพี่เท่งกับโป๊ก แล้วกูมาเลยเรื่องอะไรไอ้เท่งยิง
ไอ้เท่งไหนไม่รู้
เบอร์มึง
ไอ้เท่ง
เหยียดแหนมตะกูมาใจกูละ
เอาจริงเอาห้ามจะกัน
เดี๋ยวกูไปเรียกไอ้เท่งอยู่ในเรื่อง อีปุ่มปุยหวานนะพี่เท่งปืนอยู่ใต้หม้อนั่นตะมันตีตู้ยิงเลย กูกับกูตีกูตื้อเรื่องกูนี่ เจ็บแหนมโป้ง ถ้ากูไม่แควนติดหม้อนตาย
ติดหมอนโจของกูมาได้
ติดหม้อนมึง กันเลยก็มึง
ของกูกันได้เป้ปืนกันได้ ลูกระเบิดกันได้เรือบินชนกันได้
ได้แต่น้อย
หลักก็ไอ้โต้
ฮะ หม้อนสร้างเปรตก็ติดหม้อน
ไม่ใช่หรือมึงแควนมาเจ็บหม้อเพื่อนวิ่งว่านอนเนี่ย
ติดหม้อกูบ่ได้มาป่วยเกียงตอนหลังกูต่อยตังไว้
โอ้ยแม่มันจะกัน เขียนบอกไว้เลยว่าป่วยเกียง
พี่เท่งรอผมที่ตรงนี้ผมไปถามเพ็ญนภาดูดีกว่า เพ็ญ เพ็ญช้าเปิดประตูถ้าน้องพี่กลับมาแล้ว
นั่นเสียงใครเลยคะ
เสียงพี่อะ
พี่ไหนอะ
พี่ดม
ดมไหนแล้วคะนี่พี่ดมฉันนอนกอดอยู่ในห้องเนี่ย
เอาชิบหายแล้ว ใครละน้อง
ก็ผัวฉันสิ
นี่ผัวเธออยู่ข้างนอกนี่
ไม่นี่พี่ดมฉันนอนกอดอยู่
ปล่อยฉันสิจะกลับปล่อยฉัน เพ็ญนั่นเสียงใครอะ
ก็พี่ดมผัวฉันจ้ะ
เปิดประตูดูหน่อยว่าผู้ชายที่อยู่ในห้องนั้นคือใคร
ฉันไม่เปิด
ไม่เปิดฉันพัง เปิดสิเพ็ญ
ไม่เปิด
ไม่เปิดเหรอ เพ็ญฉันอยากดูว่าผู้ชายที่นอนอยู่กับเธอในห้องนั้นคือใครเปิด
ไม่เปิด
เปิด ชิบหายแล้วพี่เท่งใช่ครับ เพ็ญนภายิงผมแสดงว่าเหมือนกัน เหมือนกัน แล้วปัดเรือกับมีผู้ชายอยู่ในห้องก็เหมือนกันเลย เดินผม ตึ้งน้องคิดเรือแน่นอนที่สุดแล้วพี่เท่ง พี่เท่งไม่รู้เรื่องหรอกตอนนี้เมียเรามีชู้ ใช่ก็เมียเรามีชู้เท่งรู้ไหม เอ็นมอดบอกเรา
บอกใจโอ้ไงไปเรื่อง
เมียมีชู้ไม่บอกเรือ นี่มันปันเรือหลายตัวกูไม่เข้าใจหลายมีชู้นี่เลย กันเรื่องละเลยเพื่อนว่าโบมันปันเรือ บัวควันมึงกันนะเมียมึงเล่นชู้นี่อ๋อนี่ กูไม่เคยนึกเลยนะกว่าป้าว่าเมียกูเล่นการพนันแน่
มันแรงเนี่ย แต่จริงก็ว่าเมียเล่นชู้แล้วมันการพนัน
คนเลยไม่เหมือนกันเลยแล้ว นี่เหมือนกันพรือ คนนึกว่าเล่นชู้นึกว่าเหมือนมาเล่นปอ เล่นปอก็ควัด ควัดแล้วแทง แทงแล้วเปิด ถึงชู้ละ ชู้ก็เปิดก่อน เปิดแล้วแทง แทงแล้ว ควัด
มึงทำจริงนะ
เอาไปได้แล้ว
เปิดแล้วแทงเลย
เออ ใช่
ตั้งเคียงได้ทีหนึ่งก่อนแหละ เรียกว่า 8 นิ้วไหม
เมียเรามีผู้ชายมานอนในห้องนี่เท่งไม่รู้เรื่องเหรอ อ๋อ นี่ ใช่แล้วล่ะครับ ไอ้ยา ฮันแล้วมันบอกว่ากูเหยียดแบบกูยืนอยู่นอกนี่ มันมีชู้แล้วพอกันทีพี่เท่งเรื่องเมียเนี่ย
กูเลิกกันแล้วนะ กูถ้าเมียเจ็ดแม่มกูไม่เชื่อเรื่องคนหญิงมาเล่นชู้นี่กูไม่เชื่อ ก็ใช้ไปนั่นป้าไปกันเพื่อไปเนี่ย ไปห้อนต่อตังค์ไว้เรื่องทุกทีนะ
อ๋อ เออ มันจะยังสะเปะรถเนี่ย อีเพ็ญนภา อีนางโมรา อีกากี ผู้หญิงใจสอง อีเลว พอกันเพียงแค่นี้ คืนนี้ให้มึงนอนกับชู้ของมึงให้มีความสุขเถอะอีเพ็ญ และวันพรุ่งนี้มึงจะต้องพาชู้ของมึงออกจากบ้านของกูไปเสียด้วย สำหรับคืนนี้กูจะต้องจากมึงไปก่อน วันพรุ่งนี้กูกลับมา ถ้าหากมึง ชู้ของมึงยังอยู่ในห้อง มึงตาย อี ไปที่ดีกว่าพี่ ถ้าหากผมฝืนอยู่แล้วก็ติดคุกแน่นอนที่สุด ไปดีกว่า กูไม่ได้กล่าวเลย ในข้าวก็ไม่ได้กินแล้ว กูกลั้นหรือ มึงช่วยกูทีน้อง
ใช่อะ
มึงไปเพื่อนกู กูไปด่าเมียที เอา
เลยปักปากกูไป
มึงพอได้แน่แหละ
ด่าเมียเองให้เพื่อนแน่
กูไม่เคยสันทัดเนาะเรื่องด่านี่บ่ กูว่ามึงด่าช่างว่าวะ มึงกลับไปกันนั้น ไป
ก็ด่าได้กันนั้น
เบิ่ม ไม่รวมรับเลยไหม เอา
เรียกใช้
กล่าวรับก่อนเลยต่อด่า
แล้วด่าให้ใครได้ยินแล้วกัน ไม่รับแล้ว
ติดสแตมป์หมดแล้ว
ลงทะเบียนไว้ก็ได้ มันถึงอยู่ที่ไอ้เป็ดนะ
ถึงเข้าแทงใต้ถุนเรือ เอา
อย่าแทงมัน
แทงให้ตาย
ร่างงาน
มาเกี่ยวไหม มึงโชว์ข้าวไปเนี่ย กูกลัวเลย แทงให้ตาย โอ้ย หมดทั้งชู้ทั้งเมีย เดี๋ยวชุดเดียวกัน
โอ้ย เท่ง มึงอย่างเงี้ยมัน
มึงโชว์ไหม มึงคอยเลยหาเลือดไปเลย โอ้ย เย็ดแม่มใต้ถุนกันยัง พาเพื่อนมากัน อยู่ใต้ถุนกันเด้อ เดี๋ยว ตีไปด้วยกู เอา ตูไปเป็นว่ามึงแล้ว เออ แต่มึงเข้าไปเพื่อนได้ทุบ กูเหยียบเกือกมาแล้ว แต่แม่โบนี่เป็นข้าว ไม่ใช่เด็กพอดีพอไร มึงรู้หรือใส่เกือกเหล็ก แม่นกับกู บอกกูเหยียบหัวเกือกทุบไปด้วยกูโป้งเลย ใส่เกือกเหล็ก เย็ดแม่มชอบเลยมึง มึงตั้งชอบว่ายืนอยู่ไหม เออ เออ ไปเลย ชอบจริงนั่นแหละ ตั้งอยู่กูเหยียบบ่แลมแล้วกูนึกว่าเกือกเหล็ก เย็ดแม่ม ให้เบื่อชอบเองตีว่าเอง เออ เมียเองอะไรโจ้ ชอบกับแปลงถุงจะดีไว้ เรียบร้อย ให้ใจขึ้นเปียกมา ตัดเล่เลย อ๋อ แค่ใช้ติดตัดเล่ กูช่วยชอบแหละแปลงเลย ไอ้ดำกดจอบ้านเล่มเกี่ยวก็ติดลากูลงไปกันราก ชาบขี้แดกเล่มกรอกลั่นกรอกูเนี่ยเหลือไป ได้ดีวะ เออ เดี๋ยวกล่าวใกล้อยู่ มึงว่าตามกูนะ เออ แต่มึงแน่ได้ที่ไอ้เจ็บเจ็บมันนะ เออ ไอ้ชนิดดี เออ ไอ้ปลอมๆ ไม่เอา เออ เอา มึงไหวนัดนะกูแหน่น้อยๆ เออ อีนางโบรา และอีนางโบรา อีนางกากี และอีนางกากี อีหญิงใจทอง อีหญิงใจทอง และอีนางว่าเจ็บตายโหงเลยก็ว่าอยู่มัน เอาชนิดดีนู่น อ่ะ คนนี้ด่าเลยมึง ก็อีด่าจะกูด่าเมียกูเดี๋ยวไอ้คนนรกอ่ะ เออ จริงเดี๋ยวว่า ไอ้เจ็บ ไอ้เจ็บ เออ ไอ้เจ็บไปกิน อีแปดนิ้วเท่เช่น อ่ะ หมดสมัยเลยไอ้กา เดี๋ยวติดผงขาวเดือนเอ้ย ปีขาวอยู่นู่น เดี๋ยวได้เพื่อให้เจ็บนะ เอียดกับเบื้องขวดออกไม่ได้น้อง เพื่อน เพื่อนเจ็บแรง เจ็บแรง เจ็บแรง ไม่เอา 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 เอา เมื่อมึงว่าชนิดเจ็บ ขยะเบื้องขวด กูเจ็บตายโหงเลยอยากไป ว่ากูจะได้อย่างไรไหม ไอ้เอิ้นกันเลยไปเลือกเบื้องขวด ที่โรมไม่เลิกผ่อนกันว่าเรือ เออ ขว้างระเบิดดีว่าอย่างนั้น หอบตายนู่น
แล้วใช้ถึงขวางระเบิดเลย แล้วมันเรื่องเนียนเม็ดเลยเรื่องมึง มันได้เหลืองกัน ติดร่างติดซอย
เรื่องกูทำเองเรื่องไรนาย
ไอ้ยะ
มอบแต่เรื่องก่อนแล้วกัน
เรือนเตะมอบอีกดิ
มันซอย
บนกี้อันนี้กู เจ็ดแม่ ไอ้ติดตั้งอยู่บนกลางนี่หน่วยนึง ที่กูเห็นไว้หน้ากันหน่วยนึง เรือนเตะมอบที่
เวลาเราโย่พอเราเยอะกูจะตึง มึงนอนตุนมิ้นไปดีว่าตุนตายเลยไปเลย
แต่ว่ามิ้นดีว่าตายเลย
ไอ้จ้ากูไอ้ตายห้องน้อยอะ ลอยแม่ชัวแน่จิบไม่แน่แต่อุบาทนี่อะ พอเมาแล้วยอมไม่ได้ว่าไม่ดีจัดฟองยาขึ้นมาบนบ้านนี่ไม่จ้าตั้งบ้านเลยเว้ย เฮ้ยไปกันแล้ว
ระเบิดแม่มึงละเอียดแม่มึง หรือเบือปองยาดูกัน
โอ้ฮันเลยฮะ ปองยาจริงฮะ
เฮ้ยระเบิดมึงยังไม่ โลกกูนอนบนเกี้ยวงาม
เลยบนอยู่ที่ละเช็ดใช่ไหมดีวะ
เบิดไม่ให้
ก็เช็ดเสียเลยเลยไอ้เปรต มิ่นขึ้นเพิ่นแล้วมึงเช็ดลงบนกองมันเอาเออจริง อ๋อเหรอ เราไปเดี๋ยวงอเอาพวกอื่น แม่มเหยียด มึงอันนี้ผมเบื่อมึงไม่ไว้กันนะ กูไปทำงานอยู่ตรงกลาง2-3 เดือนกูเจอปืนมันแล้วมึงเหลือตาย ไอ้ห่าเหลือกูต้องยิงน้ำจ้ะ แล้วกูไม่เอาเด็ดขาดต่อไปเรื่องเมียตอดเคยไม่ได้นี่เหลือไปดิ กูต้องง่อยปันเด็ดตอดนอดได้ ไปไหนไปเลยแต่ไอ้นี่กูบิดไว้เรื่อน
แดงโบรากากีนุยเอกาเจมินา แดงโบรากากีปินินาเจมินา ใจไปก็จากบ้านเหมือนกันตอนนั้น จากหน้าไปไกลก็ใหญ่ละ จากการกาป่าไม่นาลง เดินทางไว้ก่อน